สวัสดีครับผมบอลจาก patteerait นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาดู BMW 320D ที่เพิ่งถอยออกมาจากโชว์รูมเมื่อเช้านี้เอง ลูกค้าสั่งติดตั้งกล้อง 70mai A510 โดยที่คันนี้จะใช้ชุดปลั๊กแบบ OBD2 ในการติดตั้งไม่ขาด BSI แน่นอน อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าเจ้า BMW เนี่ยเวลาที่จะติดตั้งกล้องแล้วเราไปใช้การต่อแบบ field tap หรือการไปขนานไฟต่างๆเนี่ยจะทำให้เขาหมดประกัน BSI ดังนั้นทางบริษัทผู้ผลิตเขาจึงออกแบบให้มันมีปลั๊กแบบ OBD2 เพื่อมาใช้ไฟจากจุดนั้นและทำให้กล้องเนี่ยสามารถใช้งานในระบบบันทึกจอดได้ด้วย ถ้าใครบอกว่าปลั๊กตัวนี้เป็นการดัดแปลงทุกคนดูตรงนี้ปลั๊กมันก็แค่เสียบอยู่ตรงนี้แล้วก็มันไม่ได้ใช้อุปกรณ์ใดๆหรือมันไม่ได้ใช้ Data ใดๆจากตัวรถมันใช้แค่ไฟเท่านั้นนะครับติดตั้งก็แค่เพียงเสียบดังนั้นวิธีการนี้เหมาะมากสำหรับติดในกลุ่มของรถ BMW Benz หรือเป็นกลุ่มของรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆก็ตามที่ต้องการติดตั้งโดยที่สายซ่อนอยู่แล้วก็สามารถใช้งานระบบบันทึกจอดได้ด้วยอย่างเจ้า BM 320D คันนี้นะครับผมติดตั้งด้วยปลั๊กแบบ OBD2 เรียบร้อยแล้วก็มาถึงขั้นตอนการเก็บสายกล้องให้เรียบร้อยกัน โดยที่คันนี้นะครับเราเลือกติดตั้งกล้องตำแหน่งทางด้านซ้ายแล้วก็จะเก็บสายไปทางด้านหลังนะครับกล้องหลังจะติดอยู่ตรงกึ่งกลางเดี๋ยวเราไปดูตอนเก็บสายกัน เมื่อเราติดตั้งกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเก็บสายแล้วก็จะเห็นมุมมองของกล้องเป็นแบบนี้กล้องหน้านะครับสามารถเก็บมุมมองจากหน้ารถได้ทั้งหมดส่วนสายชาร์จกับสายกล้องหลังจะถูกเก็บเข้าท่ออ่อนและหุ้มด้วยเทปผ้าเพื่อความเรียบร้อยในการเก็บสายด้านหน้านะครับจะเก็บสายขึ้นด้านบนไม่ให้หล่นลงมาส่วนการเก็บสายไปด้านข้าง เราจะรื้อเสา A ก็ได้ หรือเราจะไม่รื้อเสา A ก็ได้ ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าว่าเขาอยากจะให้ร้อยสายไหม ถ้าไม่ร้อยสายก็อยู่ที่การจัดสายของเราว่าสายของเราเนี่ยข้างในเราจัดสายดีไหม เวลาที่ระบบของรถมันทำงานเนี่ย สายมันไปไขว้กับระบบของรถไหม มันมีวิธีการ และเมื่อเดินสายกล้องหน้าเสร็จนะครับ ก็เริ่มเก็บสายละ เราก็จะเก็บสายกล้องหลังอะไปตรงเสา B ก่อน เสร็จแล้วก็จะมาเริ่มเก็บตัวสายที่อยู่ทางด้านหน้านะครับ ลงไปถึงปลั๊ก OBD2 ที่เราเสียบเอาไว้ การขยับตัวยางกันลมออก ต้องดูให้ดีว่ารุ่นนี้ เราขยับยางกันลมออกได้หรือเปล่า รถ BMW บางรุ่น ไม่สามารถขยับยางกันลมออกมาได้ ก็จะใช้วิธีการขยับตัวผ้าหลังคาลงมา แล้วก็สอดสายไว้ใต้ม้วนของ แอร์แบ็กด้านข้าง ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูตัวปลั๊ก OBD2 กันบ้างว่าเวลาเสียบเนี่ยมันเสียบอยู่ตรงไหน แล้วเวลาเราใช้เนี่ยเรากังวลอะไรใครจะขู่อะไรเรามาบ้าง เวลาที่เรา ใช้อุปกรณ์พวกนี้เจ้าพอร์ต OBD2 ที่ว่าเนี่ยมันจะอยู่ตรงฝั่งคนขับด้านใต้ เราก้มไปดูจะเห็นว่ามันจะมีพอร์ตอยู่พอร์ตหนึ่งสำหรับเสียบปลั๊ก เวลาที่เราเอารถเข้า service หรือเข้าอู่ต่างๆเนี่ยเขาจะใช้คอมพิวเตอร์มาเสียบแล้วก็อ่านค่าข้อมูลว่ารถเราอ่ะ มันบกพร่องตรงไหนอยู่ แล้วก็มีโค้ดอะไรที่มันแสดงบ้าง ตัวเนี้ยมันจะบอกทั้งหมด แต่ว่าไอ้พอร์ตตัวเนี้ยมันมีประโยชน์อย่างหนึ่งคือมันจ่ายไฟด้วย ดังนั้นถ้าเราใช้ปลั๊ก OBD2 ที่ผู้ผลิตเขาออกแบบมาเนี่ย มันจะใช้แค่ไฟจากช่องนั้นๆนะครับ เพื่อเอาไปจ่ายให้กับตัวกล้องติดรถยนต์ของเรา และไอ้ตัวปลั๊กเนี่ย มันจะคอยควบคุมระดับไฟฟ้านะครับ ว่าแบตเตอรี่รถเราเนี่ยอ่อนถึงระดับไหนแล้ว รถเราสตาร์ทอยู่หรือจอดอยู่ มันก็จะส่งข้อมูลไปที่กล้อง ให้กล้องได้ทำงานตามระบบที่ตั้งเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นตอนขับรถ ตอนจอดรถ หรือตอนแบตเตอรี่รถเราอ่อนนั่นเองนะครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลเลยใช้งานได้สบายๆ ทีนี้ก็มาถึงด้านกล้องหลังนะครับ กล้องหลังก็จะติดตรงตำแหน่งตรงกลางเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บสายไว้ด้านหลังของตัวไฟเบรกตรงที่ 3 ด้านบนนี่แหละ ตัวกล้องนะครับ ก่อนที่จะติดตั้งก็ลองด้วยแผ่นใสให้เรียบร้อย แล้วก็ติดตั้งกล้องไปตามตำแหน่งที่มาร์กเอาไว้ ส่วนสายก็ค่อยๆเก็บขึ้นด้านบนเช่นเดียวกันนะครับ การติดตั้งกล้องหลังของ BMW นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตาม ตัวม่านหลังไม่ต้องกังวลนะครับ ม่านหลังของ BMW เนี่ยมันค่อนข้างที่จะห่างจากตัวกระจก ดังนั้นเวลาที่เราติดกล้องติดรถยนต์เนี่ย ติดได้แน่นอน ไม่ต้องกังวลว่ามันจะติดม่าน มีเป็นบางรุ่นเท่านั้นที่ม่านมันวิ่งไปชิด ซึ่งน้อยมาก ส่วนใหญ่ BMW ปิดม่านได้สบายๆ โดยที่ม่านไม่ชนกับกล้องนะครับ พอดูมาถึงตอนนี้แล้วจะเกิดคำถามว่าแล้วสายกล้องหลังที่มันเหลือยาวๆอยู่เนี่ย เราเอาไปเก็บไว้ที่ไหนคำตอบคือเราจะเก็บไว้ด้านข้างนะครับ ด้านข้างบริเวณเบาะด้านข้าง จะมีช่องว่างสำหรับเก็บสายที่เหลือได้ ไม่นิยมยัดไว้ที่เสา C นะครับ เสาด้านหลังเนี่ยเสา C หรือไว้บนนะครับ ตรงฝ้าเพดานด้านบน อันนั้นไม่แนะนำนะครับ แนะนำให้เก็บไว้ด้านข้างเบาะนะครับ เราเดินข้างขวาก็เก็บข้างขวา แล้วเดินข้างซ้ายก็เก็บไว้ข้างซ้ายนะครับ กล้องหลังเป็นแบบนี้ปรับองศาขึ้นลงได้ตามปกตินะครับ ก็จัดสายให้สวยงามแล้วก็ใส่ท่ออ่อนเอาไว้นะครับ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวผมจะถอยออกมาเพื่อเก็บสายที่เหลืออยู่เข้าด้านข้างตามที่เคยบอกเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะให้ลูกค้าตรวจสอบแล้วก็ทดสอบการทำงานของตัวกล้องติดรถยนต์นะครับ BMW นะครับ การทำงานของกล้องติดรถยนต์จะทำงานตามระบบไฟของตัวรถ ซึ่งเวลาเราดับเครื่องแล้วเนี่ย ตัว BMW เนี่ยระบบเขายังไม่ดับ เขายังเลี้ยงระบบอยู่ไว้ประมาณ 10 นาที ถึงจะดับ ดังนั้นถ้าเราตั้งโหมดจอดรถเอาไว้ เราดับเครื่องไปแล้วเนี่ยอีก 10 นาที กล้องยังทำงานแบบปกติอยู่ หลังจากนั้นกล้องถึงจะเข้าโหมดจอดรถนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้ใครดูมาถึงตอนนี้แล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับผู้ที่สนใจงานติดตั้งกล้องติดรถยนต์ติดตั้งถึงบ้าน กรุงเทพและปริมณฑลนะครับ สามารถทักไลน์มาคุยกันก่อนได้นะครับ ว่าพื้นที่ในการติดตั้งเราเพียงพอไหม การเดินทางไปติดตั้งไม่ได้เก็บค่าเดินทางเพิ่มนะครับ แล้วก็ติดตั้งให้ตามสิ่งที่ลูกค้าต้องการ ลูกค้าชอบกล้องรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็ติดตั้งได้ ก็จะมีวิธีการติดตั้งแตกต่างกันไป และก็ให้คำแนะนำก่อนการติดตั้งทุกครั้ง